ที่โยมมาที่โทรกลับมาเมื่อวานก็จะเงียบมาสนอก
โอ้โอ้ยผมเลิกงานค่ำครับปู่ครับนมัสการครับปู่
อ้าวเจริญพรเจริญพร ที่หลวงปู่โทรไปหาคือหลวงปู่ได้เบิ่งในช่อง YouTube น่าก็เลย อยากให้แนวทางไปล่องไปเสียงเบิ่งอะนะเพราะว่าหลวงปู่ก็เคยให้ญาติโยมทั้งบ้านนี่ก็เขามาหลายงวดเลยละ
โอ้งวดว่างหนึ่งเข่าอยู่บ่ครับปู่
เขาเขาเขาถ้าอยากเห็นถ้าอยากโอ้
โอ้
ให้เขาไปเบิ่งใน YouTube เด้อใน Facebook Facebook
โอ้
ของกลุ่มของกลุ่มไอ้สาธารณะนั่น
โอ้ เอาแล้ว
ขึ้นหน้าเฟซว่า ขึ้นหน้าเฟซนี่มีลงชื่อว่า รวมสุขนะที่มีหูหมูหูหมูหน่อย
โอ้หูหมูหน่อยเนาะปู่เนาะ
แมนแมนกลุ่มสาธารณะนะ
ครับผมเอาแล้วบัดนี้
กดเป็นเบิ่งเลยเห็นเลยเห็น ปูได้ปล่อยออกไปก็ขึ้นหน้าจอไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แต่ว่า ตัวที่ปูที่ปล่อยว่านี่นั่นมันเป็น นิมิตเด้อนิมิตเพราะว่าภูมิเขาให้มา
ครับ
ที่เขามากระซิบใส่หูนะ
ครับ
กระซิบใส่หูมัน เขาบอกว่า สองห้า
สองห้าตัวเดียวบ่ปู่
แล้วก็ แล้วก็มันให้ตามโตมาอีกว่าเจ็ดสองห้าว่าสินะ
โอ้
แต่ว่า ปูก็เลย ป้าลองปล่อยไปเบิ่งเจอญาติโยมมีโชคว่าซั่นดอก
ครับผม
เพราะว่า หลวงปู่ประจำพรรษาอยู่ในบ้าน อยู่วัดบ้าน ตามที่จริง หลวงปู่อยู่ถาม หลวงปู่อยู่ถามอยู่ท้ายโขงน่ะ
อืม ครับ
มันเป็นสำนักปู่ที่อยู่น่ะมัน มันอยู่ป่านะห่างจากบ้านประมาณสามกิโล
ครับผม
แต่ว่าปีนี้เห็นหลวงปู่ป่วย ถือผ้าทองที่วันอาทิตย์ก่อนๆนี่กำลังออกจากโรงพยาบาล
ครับ
ก็เลย ได้นิมิตนะได้นิมิตก็เลย เลยเขียนใส่กระดาษแล้วก็ลงคลิป ให้ญาติโยมเบิ่ง ในงวดที่แรกก็เขาเหล็กน้ำตัดนะเหล็กสร้าง
โอ้
เหล็กสร้าง กดเบิ่งเห็นอยู่ดอกในภาพนะ
ครับ ถือ
ที่ได้เห็น
ถือมาแต่งวดใดปู่ ถือหลายงวดหรือบ่
หอยปู ปูเนี่ยหายมาตลอดเพราะเขาทุกงวด
อืม
พลาดก็พลาดยาก
โอ้ยปู่ก็
ตั้งแต่ปู
ปู่ก็โทรมาซ่าพุ่นนะว่าแล้วก็ได้โอ้ยบ่ให้โชคให้ชัยนำแน่เนาะ
บ่
เออ
กดกดเบิ่งเห็นบ่
ยัง
อยู่ในอันนี้ล่ะ
โทรศัพท์ค่าโทรอยู่แล้วปู่กดบ่ทันได้แล้วนี่ปู่
ละอยู่ในกลุ่มสาธารณะล่ะ
อืม
กลุ่มสาธารณะมันจะมีเพจมันจะขึ้นว่ารวมสุขนะ
โอ้ร่วมสุข แล้วปู่อยู่ไสครับปู่นี่ครับ
แม่นสาย
ตอนนี้อยู่ไสครับ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เห็นปู่จำพรรษาอยู่สายวัดบ้า
ครับ
ตามที่จริงปู่อยู่สายโค้งอยู่โค้งเจียมพอ
อืม
เออพระบ่เพิ่นพระเพิ่นบ่ครบพรรษาเพิ่นบ่ครบจำพรรษาเพิ่นก็เลยนิมนต์มานะ
โอ้บ่ครบไอ้จำพรรษาเนาะปู่เนาะ
พระเพิ่นบ่ครบก็เลยได้รับปากเพิ่น ก็เลยมาจำพรรษาเพิ่นก็เลยเกิดป่วยที่
ครับ
ลำไส้อักเสบไปผ่าตัด ออกมา ตามที่จริงปู่ให้ล่วงหน้าเขาตั้งแต่วันที่เจ็ด อันที่เลขที่มันออกไปเลขหาสามตรงๆน่ะ
ครับ
มีงวดนี้ก็เนาะอัน ปู่ก็ให้ตั้งแต่ผู้ละออกมาจากโรงพยาบาลปู่ก็ ปล่อยคลิปออกไปเลยนะลงเฟซนะ
ครับ
ลงเฟซให้กดเข้าไปเบิ่งอะไรอยู่ในกลุ่มสาธารณะนะ
ครับ เอาล่ะบัดนี้ปก
สายผม
ปกติแล้วนี่เลขปู่นี่สิปล่อยทุกวันที่เท่าไหร่ครับปู่ครับ
ฮะ วันที่ หนึ่งกับวันที่สิบหกนี่
โอ้บ่แม่นหมาย
เลขไทย
หมายหมายถึงว่าโดยส่วนมากแล้วเลขปู่เวลาได้เลขมาเนี่ยปู่สิปล่อยวันที่เท่าไหร่หรือได้มื้อใดก็ปล่อยมื้อนั้นโลดจังซี่นะครับ
แม่น อันใดมากคือปล่อยรถคือคือเมื่อก่อนก็ห้าน้อยก็
อืม
ก็ปล่อยออกไปแต่ว่าโทรศัพท์ให้เขาบอกเขาไปธรรมดาบ่ได้ลงคลิปนะ
อืม
มันก็เขาว่าเพิ่งน้อยพิเศษจังน้อยปกติเหล็กน้ำตัดมันมีเสือกับหมูนะตอนนั้น
อืม ครับ
มันออกศูนย์เจ็ดกับแปดหกนะ
ครับ
เขาก็สองน้อยเมื่อก่อนนะนะ
ครับ
แต่ว่า
คันได้น้อยก็ส่งให้ได้เด้อปู่เด้อน้อยก็ได้ น้อยก็อยากได้อยู่
โอ้เล่นนอกอยู่ดิ เล่นนอกอยู่ดิ
น้อยก็
น้อยจะเล่นดิ
เอามาให้ เอฟ ซี เรียนนั่นล่ะผมเรียนบ่เป็นดอกน้อยนั่น
บ่
มันหลายอันพอด้วย
แต่ลอกเสียง แต่ลอกเสียงบางที่แหละมื้อนี้
เมื่อนี้ได้ตัวใดล่ะปู่
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ดเนาะปู่เนาะน้อยเนาะเดี๋ยวเขียนไว้จักหน่อยสักก่อน
จับปูก็เดาเลย
อืม
แต่ว่าหวยไทยนี่ หลวงปู่ให้เป็นเหล็กล่างเด้อนี่เด้อเจ็ดสองหากับสองหาเนี่ย
เจ็ดสองห้าครับสองห้า
แม่นให้จับคู่กันเดามันสิมาล่างเด้อเพราะว่าเหล็กบน หลวงปู่ปล่อยไปในคลิปนั่นเดี๋ยวกดเบิ่งเห็นดอก
ครับผม
แล้วก็ที่เห็นภาพหลังภาพที่ออกออกย้อนหลังก็มีนะ มีเบิดแต่แต่หนึ่งหกกับแมนมันออกหกหนึ่งนะ
ครับ เอาแล้วโดยโดยส่วนมากเลขที่ปู่ได้มาทุกงวดทุกงวดมักสิเข้าล่างบ่ปู่บ่เคยเข้าบนบ่เฮ้ยจังได
ที่เห็นเบิด บนกับเขาล่างกับเขา
โอ้แต่ว่างวดนี้มั่นใจล่าง
ถ้าเจอกับเขา ล่างทุกคน แมน
ครับ
เพราะว่าเลขบนปูปล่อยไปเลยเด้เดี๋ยวกดเบิ่งในโทรศัพท์นั่นล่ะ
ครับ เป็นจังไดก็ได้มั่นใจว่าเป็นเลขล่างครับปู่งวดนี้พ่อสิเผยได้จักหน่อยบ่ปู่
เพราะว่าแต่นิมิตว่าลงไปลงไปในข่อยนะที่ลงหวยนะลงไปข่อยลงไปเรื่อยๆไปเลยได้ยิน หมดเหตุเขากัน เขาโซเลกันนะเขาเว้ากันนะซุบซิบซุบซิบ
ครับ
คนหนึ่งว่าสองหาว่า คนหนึ่งก็ได้มาสามตัวว่าเจ็ดสองหาว่าหัว มันเขาให้แนวทางตัวเลขบ่ก็เลยมานั่งคำนวณเนี่ย ก็ปูกระยานแต่มันออกเหล้าออกหน่อยมันก็บอกก็ฟังไปก็คิดว่ามันต้องถึงไทยแน่นอน
โอ้
คิดว่าไทยแน่นอนไทยก็ต้องเป็นลางแหละเพราะว่ามันต่ำลงไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
นั่นแหละลองเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าออกพรรษาปีนี้กูก็ที่ได้กลับเมื่ออยู่สำนักเก่าคนละอยู่สายโค้งคนละ
ครับ
เขตผาแต้มเขตอำเภอโขงเจียมห่างจากบ้าน ประมาณสามหลักกิโล
อืม
ทางเขานี่ป้ายปูเขียนไว้นี่คือถ้ำปูห้าหกเก้า เลขห้าหกเก้านี่เลขประจำถ้ำปูนี่มันที่ออกตลอดถึงลาวถึงน้อยถึงไทยออกอยู่เรื่อยๆ
อืม
ออกมาหลายงวดละ
โร
ไอ้สังเกต แต่ว่าญาติโยมท่านนี้เขาบอกคอยคอยเล่นดอกเล่นก็ทุละห้าบาทสิบบาทเขาบ่มี เขาใจเขาบ่ปั๊มนะ
ครับ
แต่ว่าปูหายไปบ่คอยผ่านดอก ปูหายมานี่บ่เป็นหน่อยเที่ยวเด้ตั้งแต่ บวชพรรษาแหละเที่ยวนี่ก็เจ็ดพรรษาแหละ
โอ้
แต่ว่าตามที่จริงปูอยู่สายปฏิบัติสายกรรมฐาน
ครับ
แต่เลย คน ขาพระสายบ้านก็เลยเขามา อันรวม จำพรรษานั่นเพิ่น
ครับ
เพราะว่าปูอยู่ป่านั่นปูสัน สันเทือเดียวนะ
ครับ
เพราะว่าเป็นสายปฏิบัติ บอกง่ายๆคือสายธรรมยุทธ์นะ
ครับผม
แต่ว่าปูกับเขาได้เบิดทุกทางนะเพราะว่าเลือกบ่ได้เพราะศาสนาเดียวกันนะ
ครับ
เราก็ต้อง ยอมรับ อะไรลองเบิ่งลองเพื่อเป็นแนวทาง
ครับปู่ครับ
ก็บอกญาติโยมนำ หาน้อยมือแรกถ้าละเจ็ดแปดหา
อืมห้าน้อย
จับคู่ก็เด้อ
เดี๋ยวเพิ่มผมทวนเด้อปู่เด้อ
แมน
ห้าน้อยมือแรกนี่ปู่ให้ไว้ห้าแปดเจ็ด
แมน
ห้าแปดเจ็ดแต่ว่าอ่า เลขไงนี่เลขไทยนี่ก็ปู่ให้ไว้เจ็ดสองห้า แล้วก็สองห้าปู่คาดการณ์ว่าสินาสิมาลางเนาะปู่เนาะ
แมน แมนแมนแมน
ครับเอาจังไรเดี๋ยวผมก็สิลงคลิปให้ดอกปู่แต่ว่าว่าพุ่นผมอัดเสียงปู่ไว้นำนี่นี่ลงลงได้บ่เสียงน่ะ
เอาออกออกไปว่าสายปูสายโค้งก็พอแล้ว
ครับผม ว่าปู่สายโขงเนาะปู่เนาะ
ครับ แมนแมนเอาแค่นี้เนาะเจริญพรเจริญพร
ครับผมครับสวัสดีครับ